ค่ะเพื่อนๆมาดูห้องพักค่ะ เป็นพื้นไม้นะคะ มีตู้เสื้อผ้าซ้ายมือ ไม้แขวนเตารีด ชุดคลุม โต๊ะรีดผ้า มีกิโลให้ชั่งนะคะ ตู้อาบน้ำ อ่างล้างหน้า ห้องน้ำค่ะ เอ๊ะ เตียงคู่เหรอ ปลั๊ก โซฟานั่ง โอ้ เซ็กซี่ฮะ สระว่ายน้ำ มีฝรั่ง โคมไฟ ตึกอันนี้สูงค่ะ บอกได้เลยว่าโอเค อันนี้ที่เรียกว่าตึกสูงของแท้นะคะ ตรงนี้มี 3-4 ตึกค่ะ BTS อยู่ตรงนู้นค่ะเพื่อนๆ เป็น BTS อโศก ข้างๆกันกำลังก่อสร้างอีกตึกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ห้องเป็นสไตล์ผนังไม้ๆนะคะ พื้นเป็นไม้นะคะเพื่อนๆ เก้าอี้หนัง โต๊ะทำงาน ทีวี ตู้เย็น แล้วก็กาแฟ อุณหภูมิเอาขึ้นหน่อยนะคะ เอาขึ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรเช็คอินโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไป Terminal 21 ไปช้อปปิ้ง โอ้โห สติแตกค่ะ มาดูกัน อันนี้คือของที่ซื้อมาจาก Terminal 21 นะคะ อันนี้คือข้าวหลามค่ะเพื่อนๆ ข้าวหลามซื้อมาจาก Terminal 21 ข้างในเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ มีให้เลือกสองแบบ เป็นเลือกข้าวเหนียวดำ จะบอกว่าเพชรหิว ข้าวเช้าเพิ่งกินมา 9:30เนี่ยเองนะคะ กินข้าวต้มต้องสองถ้วย รสชาติดีอ่ะ ไม่มั่นใจว่าที่อินโดนีเซียมีหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชาวอินโดนีเซียข้าวเหนียว มะพร้าว ถั่ว น้ำตาล มีไหมคะแบบนี้ เดี๋ยวทานอิ่มพักผ่อนสบายๆ แล้วก็จะมาเปิดกล่องกันค่ะ ว่าเพชรซื้ออะไรมาตั้ง 10,000 ที่เทอร์มินอล 21 พระราม 3เพชรถึงแบบแหมนะ 3 เดือนที 4 เดือนที อย่าไปบอกฝรั่งนะ อันนี้ฝรั่งยังไม่รู้นะว่าเพชรซื้อของมา 10,500 บาท ตอนซื้อกระเป๋าที่เกาหลีใบแค่ 3,000 เพชรก็ยังคิดคิดคิด อันนี้ช้อปปิ้งชั่วโมงเดียว 10,500อันที่สอง คนอินโดนีเซียเห็นแบบนี้คิดว่าเป็น
Otak otak.
No Tidak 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 bisa tidak bisa ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวไส้เผือก ของประเทศไทยค่ะ ที่จาการ์ตาอินโดนีเซียมีหน้าตาแบบนี้เลย ห่อใบตองแบบนี้เลย เพชรเห็นเพชรวิ่งเข้าไปซื้อเลยค่ะ แต่พอกัดเท่านั้นล่ะ โอ้ my god อุ๊ย อันนี้สีอัญชันนะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวเผือกอัญชัน ทำไมเพชรกินแล้ว อันนี้กับข้าวหลามรสชาติไม่ต่างกันเลยอะเพื่อนๆ เหมือนกินข้าวหลามเลยอะมีเผือกมาเพิ่ม ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพชรไปพักผ่อนรีแลกซ์สบายเนื้อสบายตัว แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.